ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยสรุปได้ว่า กฎหมายที่กำหนดให้สามีและภรรยาต้องถือเอาเงินได้พึงประเมินของภรรยาเป็นเงินได้ของสามี และที่กำหนดให้สามีมีหน้าที่และความรับผิดในการยื่นรายการและเสียภาษีนั้น ทำให้สามีภรรยาต้องเสียภาษีเพิ่มขึ้น จากกรณีที่ต่างฝ่ายต่างแยกยื่นเมื่อยังไม่มีการสมรส และที่กำหนดให้เฉพาะภรรยาที่มีเงินได้ตามที่กำหนดเท่านั้น สามารถแยกยื่นต่างหากจากสามีได้ โดยมิให้ถือว่าเป็นเงินได้ของสามีนั้น เป็นการไม่ส่งเสริมความเสมอภาคของชายและหญิง และยังเป็นการเลือกปฏิบัติต่อบุคคลโดยไม่เป็นธรรม เพราะเหตุแห่งความแตกต่างในเรื่องสถานะของบุคคล ภายหลังจากการสมรส จึงขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญมาตรา สามสิบ